หนับจ้างแล้วเขากินกต่บ่มีกระทังเป่าฮะไปหลับจ้างเลยก็ซื้อเข้าหนูเอ้ยเข้าเบิดแต่เนาะเบิดแล้วบ่มีจะมิดแต่ลูกซอยบุญละยอมกินลูกเอ้ยบุญทำหุงทำแกงกินแล้วสวัสดีเด้อพรมแดนพี่น้องทุกทุกคนยินดีตอนขับกล่อมสาวนอส่วนซื้อพรมแดนพี่น้องมื้อนี้สาวนอนก็ได้มาที่บ้าน เมถาวรเองพมรพนองเนาะจำนวนกะเอาศาสตร์มาต้อนมาผ่าเพลินพมรพี่น้องเนาะกําลังจะทีบาร์เพลินอ่าบาบูมิสระปูอยู่ปูนอนนี่แหละเน้องพมรพี่น้องเนาะจำนวนกะมากกัทีมงานพมรพี่น้องความหนาความตาเด้อวันนี้กันเนาะหรือว่าหลังจะทีบาร์โมเพลินกับยากน้ำให้น้ำหน้าพมรพี่น้องเนาะกับเมื่อนี้กับมีโอกาสมาน้ำกันพม่พี่น้องพวาหน้าพวาตากันด้วยเนาะกับโอเคพม่พี่น้องไปหับชมสามวันด้วยเนาะ สบายดีแม่สบายดีโดยอยู่เดียวว่านี่นนะอยู่แล้วพวกะไปดำน้ำเลยไปดำนาเออมีเนีอาสมาผักเดิมไปแ่าเดินสารมาผักก็มีสะตำและสะนิ่มเนาะกูนอน ไปไปหาลับจ้างเห็นปลับจ้างและวเขากินกรบโบมีกระทังเป่าฮะไปลับจ้างเลยก็ซื้อเขาหนูเอ้ยเขาก็เบิร์ตนาะเบิดแล้วบ่มีจะมิดแต่ลูกซอยผ่เละยอมกินหนูเอ้ยผมทำหุงทางแกงกินแล้วโบมีหนูเอ้ยต้มเหรอด้วยต้มแล้วเลยไม่ได้เกิี่ยนว่าหนักเฮือนวามเที่ยววันหยุดหนูเอ้ยบ่แม่ คนคนหัวเนาะไม่ดนอนลูกอยอยู่ได้นอนด้วยม่นบ่ดย่ได้นอนในหนูพากันนั่งเดคืนเพราะว่าแล้วมันเป็นหญ้าเด้ก็คนโตกับลำบากในนั่นนึงเนาะโดยๆคนตตน่ะแม่นบ่ได้นอนด้วยม่นบ่บ่ได้นอนในลูกเลยนั่งในลูกเลยโดยโดยโดหญ่าเยนียแต่ก็เป็นผลรับจ้างอยพ่ก็เมยเมยไปโดยืนไปแล้วบ่บริษัทมีตมอตมินอ้ ซักลูกเ้ยแม่ก็ซักซักส่งถิ่มเลยกินข้าวกับยังมานี่กินข้าวเที่ยงแล้วบ่กินข้าวอยู่หน้าเขาไหวเขาไหวถือไปเขาก็ไปกินอยู่ขุนบิดโอ้แบบเพิรนจ้างเมาเลยบ่บ่แรกจ้างเป็นมือห้าสิบพันมือหนึ่งเฮดเขได้กินน้ำเพิรนด้วยโอ้ก็ดีแล้วล่ะใครก็บอกกินเฮาเนาะแน่นแหละไปคู่มือเม็นบ่คู่มือเลยลูกเอ้ยบ้านนี่ก็ไปลูกก้าแม่แม่เมื่อยนะกับเป็น ดูต uhm, ัวเนักเลยยังอันไก่ขึ้นมาไก่กเโอ้ยไก่ยันไม่เดียวนั่นแหละคืออันเอาไว้อยู่ทั้งไป่ตัวนั้นเผื่อยังไปเอาลงโปตกับโปตก็เอาลงล่างคนแรกเมื่อเห่อนมันเกิดให้ไว้สะโบมี่าตนั่นแหละมันนล่ะกะลุงล่างลูกก็ลุงเลยเลยโบซาวนี่ก็พอเมื่อสือเข่ากับทั้งเปาค่ะได้เป็นนกเลยถุง มาซอยสิาุกคือหักกนก็คือเมื่อนั้นเนาะแม่มามามิสะเนาะก็เลยซื้อมาให้นอนเลยเลยอยู่ไปเนาะจะขอให้แม่ขอคุณทางผู้ใหญ่ไปเนาะคุณเด้อผู้ใหญ่หาเงินหาคำให้ลำให้รวยด้ว มาโสอยเรือก็ให้ได้ให้หางให้มีลูกค้าก็ทุกเนี่ยปีแรกคือตาเห็นเห็นนี่แหละเออมาโสอยเรือลูกขาลูกขากับปูเป็นเหล่าเนี่ยเออดูปีแล้วมาโสอยกะโอ้ยอยู่ดีมีแห้งหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยให้หางให้มีไปเมื่อหนาเมื่อไนมาโสรอยกันเมะกะให้ได้เป็นลูกโซ่เต่าเมะก็ถูกกันเนี่ยเมื่อก่อนนี่นะคือตาเมะเห็นนี่แหละเอ้ย โดยๆเอ๊ได้ไดต็มแหละเป็นยังเดือแดสังเสาร์สีเนาะแม่เนาะเนี่ยแต่โซ่ๆแหละบ่ได้ไหนจะโซ่ๆแหละให้เพิ่นซอยแหนได้บ่มีเพิ่นอยู่เเเนาะโดยบ่มีเลยงปาห่จกๆเสียงตน่ได้อยู่โน่เพิ่นซ่ออันนี้มันอยู่อยู่นเด้อตงนแหละเนาะโดยเพิ่นว่าโอ้ให้มา่รู้ก็คือว่าเฮือนม่เ่าเนาะ เพื่อนแหละบ่มีเพื่อนอยู่บุขานี่อันนี้แหละ <Đ ược. S 2> เพื่อนอยู่บ่มีดินมีดอนดยดินกับบ่มีไ <c oughs> ส้เขาอยู่แล้วไหมเนาะมาอยู่แล้วเพื่อนอีเด็ดพี่แจวหน้าพี่นเ <ừ> ขาอ,อยู่แะไรลุงเกยบอกเฮ้ยมันได้สิมุ้งเพื่อนถามบ่มีแรมลุงเกยบอกโอ้ยมุ้งแม่เพื่อนว่าได้มันบ่มีแหละยังไงเพื่นซอยแนะสกัดสีพอน้ำมุ้งเทียงอยู่อยู่แบบนี้มันก็อยู่ได้ปีแล้วเนาะงเม่เนาะอยู่ได้ปีเนาะบ่มีเพื่อนไครอยู่เ เนี่นไปแล้วลุงเอ้ย <farklı> ถ <iki S 1> ูกยากแต่ผมมีหายผมีห <kilo> น้าพิ่นก็ให้ออกอยู่บ่ล่ะบ่จะดินนี่เลยบ่เพิ่นให้อยู่ให้อยู่ดินกว้างเนาะยามเวียกยามการแล้วก็ซอยเพิ่นอืดินกว้างโดยดินเพิ่นกว้างดินเจนบาทพิ่นก็เป็นนายได้อืดเลยจะเป็นผู้จับศีลเขาอยู่น้ำพื้นนี่แหละบ่มีดินมีดอนอยู่แหละกันพิ่นหาซื้อได้แต่โอ้โหขายให้อยากไปหาอยู่แหละเจนนี่ฮะ ไดดินไดดอนส่วนตัวเองมันบ่มีอะไรสบายเนาะโดยบ่มีเงินกับบ่มีลูกเอ้ยถุกยากไลยไดดินอ่าเห็ุฉัาเนามะโนครัวนี่ขึ้นกับน้องเห็นบะขึ้นกับตุ้งเห็นอืมขึ้นกับตุ้งเห็นนี่แหละมันอาจจะฟังทองขึ้นกันนี้กบคนกบคนบ้านนี้เนาะเจ้ามาดรไปลายนี่หันบ่มีดินแต่มาจะก้ออยู่น้ำเพิ่นโดยโดยมีดินมีดอนลูกเฮ้ยน่ะกะเพิ่นกะมาสู่ลูกสาวนี่แล้วไม่ได้เนเลย เดี๋ยลูกสาวก็ดำหน้าลูกก้าอุ้มลูกลูกก้าน้ำหวานนี่ก็พอได้เงินสิบพันแต่คนต่างอยู่เนาะเคยก็บดูอยู่น้ำกันเนาะไหมเนาะไม่แหละดูไ่แหละเป็นแหละนี่ไปแหละดูเอ้ยจะเห็นได้ลูกชายก็ไทยไหไทยหน้าเขาหลับจ้างคือกันดารกินใส่ปากได้เป็นดูเอ้ลูกก้าม่เห็นบ่าได้กินเนาะโอ้ได้กินแหละเดี๋ยเขาบอกมีให้มีหน้า เปลีนหองก็เท <ừ. ừ. S 2> ี right. yeah. no one. No one ่ยวล้วลูกเอ้ยไปมีดะดีเขาก็บไปยิงไปแน่หรอกเมฆกะใครไบบ่ากุ้มครูคัวภัยครูครัวมันเนาะดูยูนี่แหละลูกอยู่ธรรมมาสะอาดเนี่ยมฆกะเดินหยาอินไดปินลูกก็ไปเป็นกระถอกของไทยบ่มีลูกไปจากคนเดินยู่ซื่อกินบ่อันลูกแม่ต้องต้องมาเต็มมาติเกิดบอกไปยิงฮะ เออได้ผ like uh ู้นี้ได้สัตว์ผู้เอาวันนี่เลยสัตว์ค่แน่ผู้นี้ฮะผู้นั้นมันเป็นโมเต็มมันว่าบ่อกโอ้บินอันนั้นคือก็บอกผู้เดือดอยู่เนาะเดือดเดือดมันสั่นโอ้เดือดสั่นมันจยกเป็นกึกเลยมันบอกเพราะกึศเพราะว่าโมเมนต์ดิ่นเราเดือดดิ่นเราบกแขงบกโดบกแขงเต็มทั้งเต็มฮะหันมันว่าบ่ออกี่ได้ือเห็นน้อยๆอย่างคือปกติอยู่วะอันนั้นอันนั้นโมได้อันนั้น ก็ปรับจ้างเหมือกันอืมได้ปนึ่ลูกแตาก็ออกไปกับมีดินมีดอนมีมุมมีมังเนาะอันนั้นก็ดินอันกับนุ่งสาวผืนได้ลูกขืนอันนั้นกับใครแน่ผืนมีน้องสาวเนี่ยอืเด้อเดยอผมมียังอลีอรลอยเพื่อนอันดูตลอดเลยเด้อเดอปนึ่เอ้ยเด้อถูกเลยกินนี่แล้วฮะโคกอะ ดำหน้าเมืงง่อไงเนี่ยด้คไปลูกก็ได้ซื้อเขาจะเป็นพ่อสาเนี่ก็พอเลยเมื่อซื้อเขาหนึ่เงินหาซิบเื่ซื้อเขาหาสิบเขา,า,า,ขาก็ได้แพงลล 1, 8, เลยโล้ทาเด้อนี่โลหนึ่งวันแปดพันแหละกระรี่เลยแปดพันแปดพันเลยลูกตายหลย่ปกติท่ายเหรอตะกี้โลหนึ่งเจ็ดพันเท่าพุ่นชิดปลายเด้อเลยทางเซลซีโน่ักไปทางนะเถวบ้านจะยังใครบ้านนอกเนาะบ้านนอกขิด้นแกออนโบแกบุขาไปเมื่อนไา ไปไซื้อเขาเงินอันสี่เซนอะไรไปหาซื้อเขาซื้อน่ามากินเลยอไปว่าแพ้กแต่บุคคามีเงินสี่เซนหนึ่งมาซื้อเอาเป็นอันลโลซะสี่เซนกับพันบาทเลยเนะนาะวันนั้นว่าสี่ซนมันนั้ประามบา ขึ้นหาเศษแหละโอ้ยบนนอกบนแพงแพงตายบันนอกแพงโบเก๋แพงแพงกว่าม่เมืองเป้าหนึ่งหาเศษมันกล่าวว่าออีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นแบบบางเส่วมแม่ค้าขายเนาะบางคนก็ขายถือบางคนก็ขายแพงแม่นป่กค้าก็มาซื้อมาแล้วก็แลนไปซื้อเอาอาหารสองเซนพอได้มาหมายลูกกินได้ได้เป็นเลยความถูกกั

คือหน้าดใดๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะบวดทีหนึ่งเขาก็มีขาดเบิดลูกเ้ยแต่ปีนี้เขาโอเคไมสบายดีสบายดีเลยพี่พรมพี่น้องเนาะหลังจากที่สาวนวลได้มอบศาสตให้เมถาวรแล้วเนาะเพิ่งก็ดีใจที่ได้ศาสตร์ปู่ยู่ก็น้องเนาะพ <of> ่อแม่พี่น้องสาวนวลงก็ดีมุกดีใจกับครอบครัวผ่นร้ายได้เนาะพรมพี่น้องเนาะเพิ่งก็ยังบ่มีเรื่องศาสต กัอีกอย่างกับร่งางกายเพื่อนผมก็ยังผมมีสังกะสีผมเป็นพี่น้องเพิ่นก็ขอสาวนวลอยู่เนาะกับบอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะผมเป็นพี่น้องทุกทุกทานถ้าเห็นคลิปสาวนวลแล้วอยากบริจาคเข้ามาสุมทบเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวของแม่เฒ่าแอเนาะกัติดต่อเข้ามาทางสาวนวลได้เนาะผมเป็นพี่น้องก็ทางไอดีของสาวนวลอ่าขึ้นหน้าจอคลิปเลยเนาะผมเป็นพี่น้องเนาะก็ติดต่อมาได้เนาะผมเป็นพี่น้องเนาะ ผู้เรีนก็ผู้เรียนน้อชมทบเข้ามาสวยเรือเพิ่นแน่เนาะพมพน้องสนองก็เห็นใจเพิ่นอยู่เนาะกับเบิ่งสภาพเพิ่นอยู่เพิ่นนอนก็คือสิอาบ่นอนบารับหรอาพมพน้องมีดายามฝนตกพนดินเนาะก็อาจจะลําบากอยู่พมพน้องเนาะกับลังคากระมงคลหยาพมพน้องกับฝนตกมากก็อาจจะเปียกหรือว่านอนบ่ได้พุ่นล่ะเนาะค่อนข้างลาบากอยู่พมพน้องแต่ส่วนใด้มีเสาพนเรียกได้ลังคาเฮือนเนาะอยู่ได้อยู่นอนรับพันดีแน่เนาะพมพน้องเนาะ กขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่เจริญเพิ่นเนาะงผู้พี่น้องเนาะที่เพิ่นได้โอนเงินให้สาวนวลจำนวนหนึ่งได้มาสื่อสารมามอบให้กับครอบครัวเมทาวแอนเนาะก็ขอขอบอกขอบใจท่านผู้ใหญ่เจริญได้ได้เพพี่น้องเนาะก็คือว่าพระอาจารย์เถอะเนาะพื่นพี่น้องก็คือพระอาจารย์พื่นพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้สาวนวลได้มาสื่อสาเนาะงผู้พี่น้องได้มาให้ช่วยครอบครัวเมทาวแอนเนาะ ก็ขอให้เพ <si hey ิ่นอยู่ดีมีแหงความเจ็บก็อยังให้ได้ความไข่ก็อยาให้มีเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเนาะขอให้เจริญเจริญในศีลในธรรมเด้อสาธุเนาะสาวนวลกะบุญพื่อให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงบุญพี่น้องเนาะให้เพิ่นเป็นโฮมโปรโฮมไซให้ลูกหลานญาติโยมที่ยังทุกข์ยากขาดเคืนเนาะบุญพี่น้องเนาะ กษานวลก็ดีใจได้ขอตัวกับก่อนพี่พี่น,น้องขอขอบคุณท,ทุกทุกท่านที่เข้ามาับชมคลิปสาวนวลเนาะขอให้อยู่ดีมีเฮงสิ่งกันเนอ้องพี่พี่น,น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาก็โอเคเมื่อนี้กสาวนวลก็จะได้ขอตัวลาท,ทุกคนมาก่อนได้พอสาวนวลคลิปหนะขอเก่าคำบาดสบายดี